นะครับท่านประธาน
อ้าวคุณพ่อจะพาท่านประธานไปไหนคะ
วันนี้พาท่านประธานไป เที่ยวครับ
พาไปเที่ยวด้วย
ได้ครับ
พาไปเที่ยวไหนแต่งตัวหล่อนะเดี๋ยวต้องตามดูนะว่าน้องจะไปเที่ยวไหนเนอะ เดี๋ยวมีห่มผ้าให้นะ อ่ะพ่อไปด้วยกันไหมไม่ต้องร้องนะพ่อเราไปด้วยกันนะ ฮัลโหล ฮัลโหล ไป เที่ยว ออกเดินทาง อ้ายเด็กคนนี้ไม่หลับเลยแต่ก็ไม่ร้องเลยมองดูนู่นนี่นี่ได้ออกจากบ้านเหรอลูกดีใจอะค่ะนั่นนะ ถึงแล้วลูกเดี๋ยวเราได้ลงกันไปนะตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะดิ้นแล้วดิ้นแล้วตื่นตัวตื่นตัวอันนี้มันมือน้อยๆอ้วนๆอวบๆของใครนะ ฮะ ของใครกันนะ
นี่ใส่แมสจำได้เปล่า <laughs> ใส่แมสจำป๊าป๊าไม่ได้หันหน้าหนีเลยครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่กรมการกงสุลนะครับ พาเจ้าพีเจน้อยของเรามาทำพาสปอร์ตนะครับวันนี้ผมจะมาทำพาสปอร์ตครับหม่ามี้เดินไปนู่นแล้วหม่ามี้ไปไหนตามหม่ามี้ไปเร็ว หม่ามี้ไปเร็ว พีเจครับและตอนนี้เราก็กำลังจะกลับแล้วครับ เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเรายังไม่ได้เอาชื่อลูกเข้าทะเบียนบ้านค่ะ
เพราะว่าเรายังไม่ได้ย้ายพีเจเข้าทะเบียนบ้านนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยยังไม่ได้ทำเลยอ่ะพีเจ
แต่ถ้าเราไปเขตทันเราก็มาทันนะ
ไปที่สำนักงานเขตย้ายเสร็จแล้วจะกลับมาทำพาสปอร์ตทันหรือเปล่าเราขึ้นรถไปย้ายหนูเข้าทะเบียนบ้านก่อนนะลูกตอนนี้กำลังตื่นตาตื่นใจอยู่นะครับเกิดอะไรขึ้นครับคุณแม่
เอาแม่ก็จะถ่ายรูปสิ่งที่เกิดขึ้นเหรอคะก็คือ เรายังไม่ได้เอา PJ เข้าทะเบียนบ้านค่ะตึงๆเราแจ้งเกิดแล้วเรียบร้อยแต่เราไม่ได้เอาเข้าทะเบียนบ้านตึงๆเสร็จแล้วแม่ก็อ่าน ว่าเอ้ยมาที่เนี่ยมันไม่ได้ใช้ทะเบียนบ้านมันใช้แค่บัตรประชาชนตัวจริงกับสูติบัตรตัวจริงใช่ไหมแล้วก็บัตรประชาชนพ่อแม่ตัวจริงใช่ไหมมันจริงๆต้องเอาลูกเข้าบ้านก่อนนะคะทุกคนถ้าลูกเกิดแล้วนะคะไปเอาเข้าบ้านก่อนจะทำพาสปอร์ตนะ
ใครที่จะพาลูกไปเที่ยวต่างประเทศนะครับแล้วลูกยังไม่ได้ย้ายเข้าทะเบียนบ้าน
โอ้พีเจซื้อเซ็งเลยลูก
ก็ต้องย้ายก่อนนะครับเราค่อยพามาทำพาสปอร์ตซึ่งตอนนี้เรา
ตึง
ก็กำลังพาพีเจไปที่สำนักงานเขตเดี๋ยวต้องลุ้นว่าจะทันหรือเปล่านะครับวันนี้พีเจบอกเซ็งเลยอะ เมื่อกี้ลงไปนี่กำลังแบบโอ้โหตื่นตาตื่นใจเลยนะ
ตื่นใจเลยเหรอ
ตื่นตาตื่นใจมองไปทั่วเลย
โอ้พี่ๆเขาก็เลยอยากให้เราแบบ ช่วยดูเอกสารให้สุดฤทธิ์นะคะเจ้าหน้าที่ ก็ไม่ได้อยู่ดีมันต้องทำตาม
ปรากฏว่า
กฎระเบียบ
ลงไปยังไม่ถึง10 นาทีเลยนะครับพี่ยงบอกว่ากำลังจะเดินไปสั่งข้าวกินพอดีเลยครับคุณ ตอนนี้นะครับเราก็สองคนพ่อพ่อแม่แม่
วิ่งสู้ฟัด
ต้องทำเวลามาที่สำนักงานเขตเพื่อที่จะย้ายลูกเข้าทะเบียนบ้านเราเองนะฮะ
เลี้ยงลูกหนัก
นี่
เหนื่อยลืมทุกอย่างสิ
เมื่อกี้นี้จากกรมการกงสุลมานี่15 นาทีเองนะ
ใช่ปะพ่อ
ถือว่าเร็วมาก ไปแม่ ระวังสะดุดแม่
ลุ้นค่ะว่าจะทันหรือเปล่า
คิวที่เท่าไหร่อ่ะ
รอเวลา5คิว
5 คิวครับลุ้นกันนะครับว่าจะทันไหมนะ จะทันหรือไม่ จะทันใช่ไหม จะทันหรือเปล่า โอ้
เอาแล้วค่ะ
ไม่คาดคิดครับแม่วันนี้
ได้คอนเทนต์เหรอ
กะว่าสบายๆกินหมูแล้ว
จริง
เพราะว่าคนที่เคยมาทำพาสปอร์ตเขาบอกว่าโอ้ใช้เวลาไม่นานค่ะ 10-15 นาทีก็อาจจะจริงของเขานะแต่ว่าเราอาจจะมาช้าตรงนี้
ก็จริงเมื่อกี้ก็ยังคิว
เดี๋ยวไปเจอกันที่ กรมการกงสุลนะครับ
ครับ
ตอนนี้พีเจไม่รู้ตื่นหรือยังนะฮะ นะครับป๊าป๊าพามาทำพาสปอร์ต เมื่อกี้ถือว่าซ้อมครับ เมื่อกี้ถือว่าซ้อมเดินนะครับรอบนี้ ทำจริงๆแล้วอายุ อายุ รอบ
โอ้สงสารลูกหมูน้อยของแม่
โอ้ มา
มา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 เอาหัวยุ่งอีกแล้ว
โอ้ดูหัว
หัวยุ่งเลย
ตอนนี้เราก็ทำเวลากันได้ดีมากเลยนะครับ ตอนนี้คุณแม่กำลังดำเนินการเรื่องเอกสารอยู่ทางด้านหลังนี้กำลังดำเนินการเอกสารอยู่ข้างหลังครับ ฮะ โอ้ย FC หนูเพียบเลย นะ FC หนูเพียบเลย โอ้มีใกล้เสร็จยังครับมีใกล้เสร็จยังหิวนมแล้ว หิวนมยัง
ความสำเร็จค่ะ
ทำภารกิจเสร็จภายในวันเดียวนะครับตอนนี้ เรื่องของพาสปอร์ตนะครับเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวรอเขาส่งไปรษณีย์มานะฮะทั้
ใช่เราเลือกแบบส่งไปรษณีย์เพราะว่ามันสะดวกดีค่ะแล้วก็
ง 3คนพ่อแม่ลูกเลยเนาะ
ใช่เราสองคนทำ10 ปีแต่ว่า PJ เด็กนี่ก็เพิ่งต้องมีความรู้ใหม่คือก็ไม่ทำ10 ปีไม่ได้นะคะก็ต้องทำได้แค่5 ปี
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะเด็กทำได้แค่5 ปีเท่านั้น
เวลาดีเลยครับพี่เจ
รีบกลับบ้านก่อนรถติดลูก
เร็วเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตาม
ความรู้ใหม่นะคะทุกคนเด็กแรกเกิดต้องเอาเข้าทะเบียนบ้านให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ที่นี่ปิด 4:30 นะคะ สำนักงานเขตใกล้ๆก็คือ <laughs> บางเขนนะคะถ้าสมมติว่าอยากที่จะทำปุ๊บแล้วมาเลยอย่างนี้นะคะก็ได้
แม่ฝากหน่อย
ไม่นั่งพิงแล้วเหรอลูก หนูจะไม่นั่งพิงกันแล้วเหรอหนูจะกลับนั่งหลังตรง
จะนั่งตัวตรงแล้วคะหนูจะนั่งตัวตรงแล้วล่ะคะ
ไม่นั่งตัวตรงกลับบ้านเหรอลูกเหรอ
หนูหัวพิงไปไหมอ่ะ
หัวพิงไหมหัวพิงดีกว่าลูก พิงมาสบายกว่านะคะ
เฮ้
อ่าฮะ
ย ลงล็อกไปนะ
เก่งมากไม่งงเงเลยทักคนตลอดทาง
กลับบ้านแล้ว
ทักตลอดทางมีคนชมว่าหนูไม่งงแงเลยลูก เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ
FC คือเต็มกรมการกงสุลมากอ้าวเรียบร้อย
กรมการกงสุล ห่มขาไปเลยเฮ้ย
อุ้ย พี่เจหายไปไหนแล้ว
เอ้ยน่าสงสาร
จะเอ๋ <laughs> จะเอ๋
<laughs> ไปกลับบ้านครับก่อนรถติด ทำอย่างกับเด็กโตแล้วอะ